กราบสวัสดีนะครับผมน่าอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน250 บาทนะครับเกมมาตองเว2ของเราเหมือนเดิมนะมาตองเวรู้รักเรามาขออนุญาตไปที่เป็น5 บาทก่อนเลยก็แล้วกันนะ มาพอหนุ่มพอจะถ่ายเอ้ย5มา3ไหลไม่มีขาดแค่3โอ้โหภาษาจีน2สีก็สวยว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ภาษาจีน2สีมันสวยมากเลยนะ มันขาดแค่แบบ ตัวเดียวเงี้ย ขาด นึกว่าจะไหลสี่เหลี่ยมดูโคตรเยอะเลยเฮ้ยเอ้ยไม่ไหลสักนิดลูก แล้วอะไรเนี่ยโอ้โหพ่อยอดชาย เอาหน่อยชายพ่อยอดชายจัดให้หน่อย จัดให้สักหน่อยพ่อยอดชายแล้ว3ไม่มา จัดให้หน่อย จัดให้หน่อยยอดชายจัดให้หน่อยยอดชายแล้ว3ไม่ได้ จัดให้หน่อยพ่อยอดชายโอ้โห ไม่ได้ปะมา แม่3เฮ้ย3ช่องแรก3ไม่ได้ โอ้โหเฮ้ย5มาไหล5ขีดไหมไหล5ขีดไหมโอ้โห มีแต่5กลมเฮ้ย เฮ้ยฟองหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยมาเฉย โอ้โหมาเฉยพ่อหนุ่ม มายังไงดอกแรก โอ้โหเฮ้ยไม่เกลือว่ะจังหวะนี้ไหล3ไป1ทีเอ้ย โอ้โหมาอีก2ฟองว่ะเสียดายน่าจะมีอีกฟองหนึ่ง มายังไง ไหลอะไรไม่มีโอ้โห ถึง100ไหมเนี่ยรอบเนี้ย เนี่ยไอ้ยังมันมาเร็วไงมันมาเร็วผมว่าไม่น่าจะถึง100หรอก หรือเปล่าหรือเปล่า โอ้โหเว้ยไม่ได้ว่ะ มายังไง3โอ้เฮ้ย3 3เท่านั้น3ช่องแรก ยังไม่ได้อีก3ช่องแรกอะไรวะ โอ้โหยอดชาย รอบสุดท้ายยังไง รอบสุดท้ายมาแล้วไหลโอ้ยไม่มีขนาดมีวาย โอ้โหเท่าไหร่75ไม่ถึง100เองด้วย มันมาเร็วไงมันมาเร็วไม่ค่อยแจกมันนานๆทีไอ้พวกมาเร็วจะแจก มันต้องทนปั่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 นจนหูหลือไปแย่แล้ว ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะทุนอ่ะบางทีบางคนปั่นไปกว่าจะแตกให้โอ้โหไม่รู้เสียไปเท่าไหร่ แต่ไอ้เหี้ยแต่คนดวงดีก็มีแหละ อย่างกูดีอย่างกูดีเฮ้ยช่องแรกเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยสวยจริงภาษาจีน2สีมันสวยจริง โอ้โหพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย เฮ้ย โอ้โหมาเฉยมาหน่อยหนุ่มมาหน่อยหนุ่มมาหน่อยไอ้หนุ่ม แล้วก็มาไม่มามาหน่อยหนุ่มมาเร็ว โอ้โหเฮ้ยมาเฉยแบบเฮ้ย มาเฉยเลยไหลเฉยเลยอะไรเงี้ยไหลเฉยเลยอะไรงี้ไหลเฉยอะไรงี้แล้วไหลเฉยอะไรงี้สองกลม
二条，
เฮ้ยภาษาจีน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย
五条，
เฮ้ยมาเฉย โอ้โหพระยอดชาย โอ้โห มา ขอสักหนึ่งฟรีเกม
五条，
bet 10เนี่ยขอสักหนึ่งฟรีเกมนี่ มาเฉยเลยพ่อหนุ่ม
二条，
โอ้โหสามกลมไม่เข้าเสียดายมาแล้วสามกลมช่องแรกขาดแค่ช่องแรก น่าจะมาแล้วห้าไหลห้าไหลจังหวะนี้ห้าไหลอีกรอบไหมไม่มีห้าขีด เฮ้ยโอ้โห มาดิยอดชาย ยังไงพ่อหนุ่ม นี่แต่ภาษาจีนอย่างสวยอะภาษาจีนสีเขียวเมื่อกี้ โอ้โหเว้ยดอกแรกเกลือ ดอกที่สองเกลือดอกที่สามเกลือดอกที่สี่เกลือดอกที่ห้ายังไงห้าไม่เกลือแล้วไหลห้าขีดไหลไปหนึ่งทีจังหวะนี้สองกลมช่องแรกยังไง ไม่มีนะโอ้โหเว้ย มาพ่อหนุ่ม เอามาพ่อหนุ่มแล้วสามสองกลมยังไหลแล้วสามกลมยังไงช่องแรกพ่อหนุ่มโอ้โหเสียดายสามกลม ตั้งสามกลมเลยนะเมาชิบหายเลยนะสามกลมแน่คนละเรื่องไรสัตว์แล้วห้าขีดได้ไหลไปจังหวะนี้ห้ากลมยังไง ไม่ได้ เสียดายไม่ได้ว่ะโอ้โห ไม่ได้จังหวะนี้สองกลมลอยสองกลมไหลไปจังหวะนี้ห้าขีดช่องแรกโอ้โหมาตามนัดไว้สามตัวแล้วสองกลมไหลไปยังไงสามกลมห้ากลม อะไรสักอย่าง โอ้โห เฮ้ยมาเฉย พ่อหนุ่มพ่อเจ้าชาย โอ้โหรอบสุดท้ายยังไง ไม่แตก โอ้โหเหี้ย600ก็เอาอยู่ ขยับเนี่ย มา ขออีกสักหนึ่งฟรียังไงดิเฮ้ยขออีกสักหนึ่งขออีกสักหนึ่งฟรีแล้วห้ากลมยังไงช่องสองไม่มีห้าขีดมาทำไม เฮ้ย ฟองหนึ่งอ่ะได้ไหมอีกฟองหนึ่งอ่ะ แม่พ่อหนุ่มพ่อยอดชายพ่อหนุ่มพ่อยอดชายเอ้ยฟองหนึ่งก็ไม่ได้ สองกลม สองขีด แล้วก็อะไรภาษาจีน ไม่ได้ โอ้น่าจะเป็นภาษาจีนว่ะไอ้เหี้ยภาษาจีนมันตัวแพงไง โอ้โหโอ้โหโอ้โหได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ เดี๋ยวพอจะใช้ ผมพอดีกว่าผมว่าดูจากทรงหน้าดูปรับมา bet 20แล้วรูดเอารูดเอาอย่างเงี้ยไม่ได้แน่นอนน่าจะโดนรูดคืนแล้วผมว่า เคยมีไงเคยเป็นไงไอ้เหี้ยแบบโอ้โหนี่แหละ เดี๋ยวก็ได้ที่ไหนชิบหายเหี้ยเสียก็หมด เอา 1,000 พออย่างน้อยก็ยังได้อยู่ หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเลยนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
嘿嘿，
สวัสดีครับผม
一拼哦。